ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับฉลามซนนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของฟุตบอลยูโรนะ แล้วก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทีมชาติอังกฤษนะครับ กับอิตาลีนะ ก็ วันนี้เนี่ยนะครับ ผมรับหน้าที่เป็นคนแบบว่าเรียกอะไรบรรยายเกมแล้วกันนะครับ แล้วก็ สองคนเนี้ยก็จะเป็นคนเล่นนะ ระหว่างน้องเซฟกับพี่โจนะครับ ก็เดี๋ยวถามหน่อยแล้วกันว่าทำไมถามเซฟก่อนแล้วกันเซฟครับทำไมถึงเลือกอังกฤษครับ
ก็จริงๆอยากให้อังกฤษได้แชมป์สักครั้งครับเพราะว่าถ้าพี่โจเล่นคงไม่ได้แชมป์ผมเลยเล่นเอง
แล้วเอาตัวทีเด็ดของทีมเราวันนี้อังกฤษนี่มีตัวอะไร
แฮร์รี่เคนครับ
แฮร์รี่เคน
ผมว่ามี2ลูกวันนี้
มี2ลูกนะครับในเกมก็เดี๋ยว มาดูกันว่าเซฟจะทำได้อย่างที่บอกว่าเอาจริงส่วนตัวเนี่ย ผมเชียร์อังกฤษด้วยนะก็แอบวันนี้แอบเอียนเองไปทางเซฟนิดนึงนะถามพี่โจบ้างครับพี่โจครับเป็นไงครับอิตาลี
แล้วทำไมต้าทำเสียงสองนะครับ
เอ้าก็ ผมเชียร์อังกฤษอะครับผมวันนี้ผมเน้นมากอังกฤษเนี่ยผมใส่เสื้อขาวมารอเลยวันนี้
เฮ้ย
ทำไมพี่เล่นอิตาลีพี่พอใจไหมหรือว่าพี่ก็อยากเล่นอังกฤษเหมือนกัน
เอาไงพี่เล่นทีมไหนพี่ไหนทีมไหนมันก็แชมป์ไง
<laughs> ทีมไหนก็แชมป์เลยเหรอ่ะ
แชมป์เลย
แล้วพี่มีตัวทีเด็ดไหมวันนี้อิตาลีพี่เนี่ย
เกียร์ซ่า
คีเอซ่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะว่าเดี๋ยวระหว่างเกมเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวให้ทั้งคู่ใส่เต็มที่เลยเพราะว่า เป็นแมตช์ชิงละนะครับชนะเลิศวันนี้นะครับผมเชียร์อังกฤษนะผมออกตัวเลยเชียร์อังกฤษเพราะงั้นพี่โจวันนี้ผมขอโทษนะพี่ชาย
เซฟ
เล่นลุมว่ะ
ไม่เป็นไร เฮ้ยน้องน้องเซฟน้องเซฟ
เล่นเลย ก็ว่าไง
ครับ น้องเซฟน้องเซฟ
เวลาพี่ยิงเนี่ยเองจะทุบโต๊ะไปเลย
โอ้โห
<laughs>
อยากทุบว่ะพี่
อ่ะ
ไม่ทุบโต๊ะแหละ
โอเค นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่า line up ทั้ง2ทีมนี้จะเป็นยังไงบ้างจัดมาเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะมีคล้ายกับเรื่องจริงบ้างหรือว่ามีเขาเรียกว่าโค้ชของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างโค้ชเซฟกับโค้ชโจนี่ก็อาจจะไม่เหมือนตัวจริงนะเพราะว่าโค้ชอย่างอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีบูกาโยซาก้าเดี๋ยวไปดูกันว่าเซฟจะใช้ใครบ้างนะครับแล้วก็พี่โจด้วยนะฮะเริ่มเกมกันเลยระบบแบบว่าเขาเรียกว่าเอียงขวานิดนึงนะเขาเรียกแผนเก่งนะแผนเก่งของโค้ชโจนะ
อิตาลียุคไหนเนี่ย <laughs> ยุคไหนในอิตาลีเนี่ย
ไม่แต่ว่าอิตาลีจริงๆเขาอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะใช่ป่ะเขาอาจจะเล่นแบบนี้
U60 U60
เออว่ะ
แต่แบบว่าวางแบบว่าสวยๆนี่ฮะ เป่าปี๊ดหน่อยเป่าปี๊ดหน่อยเอาละครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เป็นเซฟโค้ชเซฟนะได้เคลียร์นะครับทีมชาติอังกฤษ
น้องเล่นสไตล์อังกฤษเหรอ
ครับ นี่ฮะสเตอร์ลิงครับจอห์นสโตน
อะไรแค่ปิงมันก็ไม่อยากเล่นด้วยแล้วอะเฮ้ย
เฮ้ยอยากแง
เฮ้ย เราเอาไปเขาในบ้านไงเขาเล่นในบ้านนะเวมบลีย์เนี่ยเอ้ยต้องให้
อ๋อโอเคโอเค
ครับฟิลิปครับเมสันเมาส์ครับ มาครับ อังกฤษของโค้ชเซฟก็จะเป็นแนวบุกนิดนึงนะถ้าเกิดใครดูเรื่องของจริงอาจจะแบบว่าคนละสไตล์แต่ว่าวันนี้มาใน เกมบุกมากขึ้นนะครับมั่นใจได้ว่าวันนี้ต้องมีประตูนะแฮร์รี่เคนเขาบอกไว้2 เมตรยังต่ำนะ
แล้วเมื่อไหร่จะบุกอะเฮ้ย
เอาทีมชาติอังกฤษไอ้เหี้ย
<laughs> เล่นให้เหมือนเลยนะ
เฮ้ย
แล้วมาแฮร์รี่เคน เมาส์ยังไงเมาส์ยังไง
อาเตนัสโซ่ใช่ไหม เล่นอะไร
อ้า
โอ้ยโอ้โห
วมีทีเด็ดหรือเปล่า
เขาเรียกว่าระยะทำการเขาเรียกว่าระยะทำการ
คือปกติโดยปกตินี่ต้องแฮร์รี่เคนนะได้กดนะจังหวะนี้หรือไม่ก็ลุคชอใช่ป่ะถ้าแบบหรือมีเมสันเมาส์อีกนี่ ใช่ไหม
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอลิงเนี่ยจับบอลอยู่
<laughs> พี่โจดอนเหนียวป่ะครับจริง
เจ๋งมาก
เหนียวมากมากกูรอดูแล้วถ้าลูกนี้เข้าแล้วก็ อ่ะนะครับใครจะเป็นผู้ยิงนะตอนนี้ยืนไม่รู้ว่าหลอกอยู่หรือเปล่านะครับนี่ครับกรรมการขีดเส้นตั้งนิดตั้งหน่อยนะ ห้ามเดินเลยนะครับ อุ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้เขาเรียก มือลั่นมือลั่น
ไม่ปวด
มือลั่นนิดหน่อย
ใครยิงใครยิงใครยิง
นี่ครับนี่กระโดดกำแพงรอเลยดูดิ เมสันเมาส์ครับแล้วปั่นลูกนี้ยังไม่ได้แล้วซ้ำ
โอ้โห
โอ้
เตะไม่ขึ้น เพิ่งลงไงไม่ค่อยได้สัมผัสบอล
ผมภาพช้านิดนึงนะครับลูกปัด คาวินฟิลิป ตัวนี้ใช้ได้อยู่เหมือนอยู่ ตอนนี้ก็อิตาลียังไม่ได้บอลนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้บอลเลยแม้แต่เพเดียวคราวนี้ล่าสุดเลยนะครับแล้วมาแล้วฮะ ไควอลเกอร์ยิง
โอ้โห
ยิงมั่วตัว
ดอนนารุมม่า
จะเข้ายังไงอะน้อง
ดอนนารุมม่าก่อนเกมก็ต้องบอกว่าอังกฤษเนี่ยเสียแค่ประตูเดียวนะ ล่าสุดที่แพ้เดนมาร์กชนะเดนมาร์กแต่โดนไป1เม็ดนะครับพิกฟอร์ดนะ
แฮร์รี่เคนโอ้โห เกือบไปนะเกือบไปนะ
ยังนะครับยังไม่มีประตูนะถ้าผมเดานะตอนนี้เกมรูปแบบนี้ ดูทรงเสมอวะถ้าแบบดูทรงแล้วแบบบอลแบบ เขาเรียกว่าบอลรอบชิงอ่ะมันต้องเน้นกันหน่อยนะ มาจอร์จินโญ่ครับล่าสุดที่ยิงจุดโทษอย่างเนียน ต้องดูว่าเกมนี้เขาจะแผงฤทธิ์หรือเปล่า
ที่ การขึ้นเกม
เอาไม่มีนี่เหรอสปินาโซล่าเขาเจ็บใช่ไหมเนี่ย
มันเจ็บต้องไม่เอาลงดิ
โอ้นี่คือเป๊ะจัดนะยกไม่เหมือนอย่างเดียวคือแผนเบ้ขวานะตอนนี้
ส่งอะไร
ครับ 4-5-1 เซฟครับไปแล้วครับเมสันเมาส์แข็งกว่าเร็วครับใช้ความเร็วยกขึ้นมา
นี่ นี่คือไร้สมองที่สุด
<laughs> แล้วลูกนี้ลูกเก่งครับแทงมาซีโร่อิมโมบิเล่จังหวะนี้
แทงครับ
fake หนึ่งทีครับหลอกมาให้เฟเดโรเคียซ่าแล้วยังติดที่จอห์นสโตนครับ แน่นอยู่แน่นอยู่
กิดวะ
ระหว่างนี้ก็นะฮะดูเกมไปเพลินๆ สเตอร์ลิงครับลูกรักครับ เขามีชื่ออยู่นี่เขามีชื่ออะไรนะลาฮิมเซาเกตสเตอร์ลิงนะชื่อยาวมาก
ลูกบุญธรรม
<laughs> มานะครับแต่เล่นดีแล้วช่วงนี้หลังๆมายิงเขาเรียกว่ายิงจ่ายครบเครื่องเลยนะครับตัวนี้นะสเตอร์ลิง
อืม
นี่ครับปาการหลังยังเหนียวแน่นครับโบรุเชียเคียเลนี่ แทงมาในวันนี้ครับได้เลย บาเลล่าครับวิ่ง
โอ้
speed ขึ้นไปตัวนี้ก็ฟอร์มดีมากนะครับยูโรหนนี้นะแจ้งเกิดเลยนะครับ เวลติครับแล้วจ่ายติดฟิลิปครับจังหวะนี้มาแล้วได้ส่วนครับลูกนี้แฮร์รี่เคนมีทำทางอยู่ให้ไปแฮร์รี่เคนมองหาเพื่อนโอ้โหแล้วขึ้นช้าสไตล์อังกฤษแบบบอลสไตล์อังกฤษจัดๆนี่ครับบาเลล่าครับมาแทงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหลูกชอครับ ลูกชอก็
โรเบโตคาร์ลอส
โรเบโตคาร์ลอสเข้ามาชมเลยนะในอินสตาแกรมนะครับว่าแบบ เล่นดีมาก
เสียงนี้เหรอคาร์ลอส
เล่นดีมาก very good nice bro good job นะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ36นาทีละนะยังไม่มีประตูนะ บอลยังทรงๆอยู่นะครับโอกาสยิงจะเป็นของอังกฤษมากกว่าที่ได้เห็นแล้วลูกนี้
โอ้โหนิดเดียว
นิดเดียวจริง นะนิดเดียวจนผมแบบ
นิดเดียวเข้าเหรอ
ขออนุญาตข้ามภาพช้าเลยนะไม่ไหววะนิดเดียวเกิน <laughs> เรื่อง จากที่อ่านข่าวมานะเขาแบบว่าทีมหลายๆทีมหรือสื่อมวลเขาหมั่นไส้สื่อมวลชนอังกฤษมากนะเขาบอกว่าอะไรนะ football is อะไรนะ homecoming หรือ coming home ไปแหละนะครับฟุตบอลจะได้กลับบ้าน
ใช่ใช่
ครับ
โอ้จะพุ่งล้มอยู่แล้วนี่
อ๋อ
ครับ
เขาบอกเขาออกมาสัมภาษณ์แล้วโดนจริง สเตอร์ลิงบอกอะ
โอ้โหแซงครับจังหวะนี้
แม็กควายนี่
แม็กควาย
มาเลย
กับซิโร่อิมโมบิเล่
ลูกชอ
ชอ
เต่า
<laughs> ลูกชอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นโดดเด่นมากนะครับครั้งนี้ ยูโร สันโชครับแล้วเพย์สุดท้ายครับ เพย์สุดท้ายโอ้โหแล้วเสียบจังหวะนี้ยังได้อยู่เมสันเมาส์กรรมการเป่าให้เล่นต่อครับไปต้องเป่าครับไปต่อเมสันเมาส์แล้วยังไงทำยังไง
โอ้โห เฮ้ย
โอ้โบลูชี่ครับเยเรนี่ ไปครับเพย์สุดท้ายจะได้หรือไม่ครับ และกรรมการเป่าเรียบร้อยครับว่ากันครึ่งหลังครับ ล่าสุดมีสายรายงานมานะครับจาก Sky Sport นะครับผมบอกว่าถ้าเกิดใครแพ้มีบทลงโทษนะครับต้องบอกความลับหนึ่งเรื่องของเพื่อนที่แพ้ นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับใครแพ้จะโดนนะครับหนึ่งอย่างนะครับผม ความลับนะ ถ้าเกิดไม่ฮาพอเพิ่มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะฮานะครับว่ามาอย่างนี้นะฮะ โอเคครับน่าจะมีการเน้นกันเกิดขึ้นเมสันเมาส์จังหวะนี้หลุดมาแล้ว หลุดมายังไงครับข้างบนว่างแล้วให้มาโอ้โหสเตอร์ลิงยังทันอยู่ครับสเตอร์ลิงแล้วปาดซ้ายปาดขวายังติดอยู่โบนุชี่ครับ
โอ้โห
สองประการหลังตัวเก่าเลยว่ะต้องเรียกว่าเก่าจัด คือต้องบอกว่าเลือกทีมมาเหมาะกับโค้ชโจเลยนะเพราะว่าผู้เล่นส่วนตัวและปกติ player โค้ชโจก็จะเป็นสไตล์เก่าอยู่แล้ว นะฮะเก่าเกมนะส่วนอังกฤษนี่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่สดใหม่นะครับถือว่าใช้ได้ เลือกทีมมาเหมาะมาก
เตอร์ลิง
เคียซ่าทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดว่ายังไงตัวนี้แล้วยิง พลิกศอกนะครับ
ยาก
นิดนะนิดนะเมื่อกี้นิดนะ
คืออันนี้โกมันเหนียวหรือว่ายิงไม่ดีเลย
ยาก แบบคือพุ่งเป็นท่าไปงั้นจริงๆแค่ขยับไปปัดก็ได้ละ
แต่ว่าพิกฟอร์ดรายการนี้ก็เสียไปแค่ประตูเดียวนะ ไม่รู้ว่าหนนี้นี่รอบชิงจะ
นับหนึ่งครับ
กี่ประตูนะครับ
อืม
นับหนึ่งนับหนึ่งนับก่อนเข้าก่อนยิงอีก
อะไร
โยนมาในวันนี้เคลียร์ดินี่แล้วได้ควิดได้ควิด แล้วสวนครับบอลอังกฤษบอลสวนอยู่แล้ว ไม่ได้ เคลียร์นี่ครับบุกต่อครับอิตาลีครับ ซีโร่อิโมบิเล่แล้วกดด้วยขวา พิกฟอร์ดได้ออกเลย
เหนียวยี่อะไรไปเนี่ย
ยาก ยาก
โอ้ขอดูภาพช้านิดนึงครับซีโร่อิโมบิเล่กดด้วยขวาแล้วโดนพิกฟอร์ดครับ
แก้เกมมาดีว่ะ
โอเคเกมดีจัดเลยว่ะต้องให้ว่ะแล้ว
นับหนึ่งโอ้โห
เหลี่ยมนี้นึกว่าหายแล้ว
ยากยาก โหลูกอากาศนี่ของแข็ง
พิกฟอร์ดนะ
โอ้แข็งทั้งทีม
แข็งจัดนะแล้วหม่งออกเองด้วยครับสองวันนี้ครับซีโร่อิโมบิเล่ นะครับ ไปฮะ เมสันเมาส์ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะ60นาทีผ่านนะครับยังใช้ชุดเดิมอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ ต่อบอลกันไป เมสันเมาส์ครับ ฮาริเคน โอ้โหแล้วเกมรับของอิตาลีครับมัน เกมตั้งแต่ครึ่งหลังมานี่ดูดีกว่าเห็นได้ชัดเจนครับแก้เกมมาแล้วโค้ชโจครับ
ไอ้จานโอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้บอลเน็ต
ดีดี
สังเกตแล้วบอลผมไปเสียตรงสเตอร์ลิงบ่อยเกินไปละ
เฮ้ยแต่ห้ามเปลี่ยนออกนะตามกฎอะ <laughs> อยู่ยาวๆยันจุดโทษถ้ามีนะอาจจะถืออยากดูพูดถึงแหมจะถึงจุดโทษหรือเปล่าลุ้นนะคนภาคนี่ลุ้น
เอ้ยแต่ว่าเด้โทรศัพท์แบตจะหมด
<laughs>
เร็วเร็ว
อะไรแฮร์รี่เคนหลุดมาจังหวะนี้
ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ลูกนี้
สวยสวย ไม่โทรศัพท์แบตจะหมดไง
ต้องพอรอก่อนพอรอก่อน
ต้อง เอออะไรวะเฮ้ย
จาน จาน
โอเคปะโอเคยังโอเคเข้าที่เข้าทางยังฮะ เราได้ไปต่อนะเราได้บุก
ง้างแล้วเนี่ยง้างแล้วนะ
อยากพอดดูแผนว่าโค้ชโจเขาแก้มาไงนี่เป็น 4-1-2-2 นะ เรียบร้อยนะฮะเราไปต่อเลยฮะ
เข้าอยู่ดีอะ แฮร์รี่เคน
ต่อครับต่อเนื่องครับเข้าหรือเปล่าวะแฮร์รี่เคนลูกนี้อันนี้เรียบร้อย
โอ้ยิงโอ้
เฮ้ยกูเชียร์อังกฤษไม่ว่า โทษ
หัว
เดี๋ยววันหลังถ้าอิตาลีหลุดไป
ไม่เมื่อกี้ ถ้าทีเดสิเมื่อกี้ก็เข้านะเว้ยเซฟ
พอด
แฮร์รี่เคนเหรอวะเนี่ย
ตื่นเต้นรอบชิง
นะครับขอ
เคนก็ตื่นเต้นนะเว้ย
กูหลอกหายครับ
ร้องหาย
แม็กควายว่าเมื่อกี้ตัวเบอเริ่มเลยดีแคนไลท์ครับ เนื้อหอมนะตอนนี้ดีแคนไลท์นะเนื้อหอมมากนะครับ จอร์ชินโญ่ครับ มาเคียซ่า
โอ้
วางอินซีเย่ คอมมิฟิลิป กว่า ลูกชอเหมือนมากตัวนี้ รูปร่างนี่เหมือนจัดเลยอ่ะโอ้โหเราต้องลากไปยิงดิลูกชอลากไปยิงหน่อย
มันเร็ววะ
ลากไปยิงหน่อย
แพ้ปะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยแล้วชอแล้วปาดมาลูกเนี่ย
ยังยิงยาคำเดิมธีรศิลป์ยิงก็เข้าเมื่อกี้ เอาพี่มุ้ยไม่ยิงด้วย
นี่เคน ลูกนี้เบียดมาสวยมากชอครับแล้วกดด้วยขวานี่แฮร์รี่เคนเหมือนจะแบบ
เครียดเหรอ
เน้นเกินนะจังหวะนี้เน้นเกินไปนะ
มาพิงมันกดดัน
ดูชี่ครับลีเริ่มเกมบุกเริ่มจะเงียบหายไปนิดนึงนะจังหวะเมื่อกี้ฮะโดนลูกชอ เล่นงานนะทางฝั่งซ้ายนะครับอิโมเบเล่ครับนาทีท้ายๆของเกมนะจะมีประตูหรือไม่แล้วลอเรนโซอินซิเย่ตัวเล็กใจใหญ่หรือเปล่าตัวนี้ให้มาเฟเดริโกเคียซ่า ยังไม่ได้แล้วใครเราล้ำหน้า
เฮ้ยโหรับทำไมอ่ะ
มี
จาน
เช็ควาไหมมีเช็ค VAR ไหมฮะดูนิดนึงครับจังหวะนี้ ลงไม่ทันนะชัดเจนครับจังหวะนี้ฮะ
คนภาคเขาร้องเพลงเหรอพี่ระหว่างภาคมีด้วย
<laughs>
ไม่มียังไม่มีประตูใส่ต้องต่อเวลาหรือเปล่าวะเนี่ย มาฮะแฮร์รี่เคนครับ ที่คาไลส์ จ่ายมาวอลเกอร์ครับ แล้วจะเป็น play ท้ายๆของเกมนี้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ไคลวอลเกอร์เล่นอยู่กับดีแคลไลส์ให้มาคาวิฟิลิป ยกมาจังหวะนี้ที่ลุคชอ ให้มาดีแคลไลส์ดีแคลไลส์ต่อมาที่เมสันเมาส์ต่อมาแฮร์รี่เคนอีกทีนึงครับจังหวะนี้ ชาดอนซานโชครับ แฮร์รี่เคน บอลไหวมาจังหวะนี้แล้วตัดได้โดยแวรัตติครับแล้วจะได้สวนโอ้โหยังติดอยู่ที่จอห์นสโตนครับ
โอ้ โดนไม่งั้นโดนเลยไม่งั้นโดนเลยนะ
ก็ดักได้จะโดนยังไงอ่ะ
คือจาก หลังจากเห็น2คนนี้เล่นแล้วอยากลงไปเล่นเองนะน่าจะมี3เม็ดนะเล่นกันอย่างนี้นะครับ มันใช้ได้นะครับตรงนี้
ไม่รู้สัญชาติเลย
ต่อเวลาแล้วนะใครแพ้บอกนะว่า ใครแพ้บอกเลยว่าความลับนะครับหลุดนะ ฮะนี้ผมเริ่มจริงจังขึ้นแล้วนะเพราะว่าเริ่มเน้นแล้วนะครับอ่ะมา ขอต้อนรับเข้าสู่เกมกันต่อครับจังหวะนี้ แวรัตติฮะ เริ่มจะมีการเน้นกันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเหลืออีกแค่30 นาทีสุดท้ายในเกมแล้วนะครับมาเอเมอร์สันให้มาที่แวรัตติครับ นิโก้บาเลล่า แล้วเนี่ยเริ่มจะเน้นเริ่มจะมีการถ่ายบอลค่อยๆแล้วครับไม่มีตลกแล้วฮะมาครับนักเตะโอสัญชาติตัวใหม่ฮะ โรนัลโดอาร์ไนแล้วอาร์ไน
อืม
ทีมสอดยังเซฟอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ดึงหน่อยฮะ
พี่วิลลี่โรนัลโดวินเซนโซ
ยิงไม่เข้ามันยิงอย่างอื่นไหมเนี่ย นะครับคาวินฟิลิปครับ ลงมาแทนแฮร์รี่เคนเลยเปล่าครับคริสเตียโนโรนัลโดครับโอนสัญชาติมาจากโปรตุเกสล่าสุดเลยนะฮะ ก่อนรอบชิง3วันเท่านั้นเองนะครับมาครับอาร์ไนแวร์ติขึ้นมาจอร์จินโญ่ครับจอร์จินโญ่นี่ไม่น่าจะเปลี่ยนออกนะเผื่อว่ายิงจุดโทษด้วยหรือเปล่าครับตัวนี้มีโดดยิงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะถ้าถึงจุดโทษนะครับคายวอลเกอร์ครับ ไหลมาคริสเตียโนโรนัลโด คายวอลเกอร์โยนมาจาดอนซันโชแล้วไม่ทันครับเริ่มเหนื่อยนะ นาทีท้ายๆของเกมนะครับ จาดอนซันโชก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ เป็นนักว่าเป็นเขาเรียกอะไรป้ายแดงมาทั้งเตะป้ายแดงของแมนยูนะเหลือแค่ชูเสื้อยังไม่เห็นเฉยๆนะครับตอนนี้ก็ติดบอลยูโรอยู่นะครับ เสริมกันรัวๆนะเดี๋ยวหลังยูโรนี่จะได้เห็นนะครับนักเตะพวกแบบว่าแจ้งเกิดใน ยูโรหนนี้น่าจะได้ย้ายทีมกันเยอะนะครับ มาสเตอร์ลิงครับ โอ้โหดิ้งแล้วหลอกจังหวะนี้
เฮ้ย
fake shot แล้วดึงมาให้มาที่นักเตะโอสัญชาติครับคริสเตียโนโรนัลโดดาวลุ่งพุ่งแรงให้มาจาดอนซันโชแล้วปัดลูกนี้
นี่จริงหรือเยี่ยวเนี่ย
โอ้ แล้วดอนนารุมาสาดเปิดเกมออกมาซีโร่อิโมบิเล่แล้วบุกต่อไม่สนใจครับแวร์ติโอ้
เจ็บ
โอ
โหแล้วกรรม้การครับจากเวมบรี
ฟาว
แล้วครับหมดแล้วครับ
ครับ ถ้าจบภายในอีก15นาทีนี้แล้วยัง 0-0 นะครับ มาจุดโทษครับคราวนี้ล่ะ ดูกันเลยเขาเรียกว่าวัดกึ่นเลยครับจุดโทษ นะเพราะว่าทีมเราเนี่ยเก่งกันอยู่แล้วนะจุดโทษไม่ค่อยจะแพ้ใครนะครับ
ไม่โอซาชาติกู
ไม่ค่อยจะแพ้ใครอ่ะ
งานเลย
<laughs> ยิงมั่วตัวนักเตะสัญชาติแต่ตัวเนี้ย
ซานโชครับลิชอ เมสันเมาส์ ลูกรักเหมือนกันนะเมสันเมาส์ฮะแล้วโอ้โหแล้วเฮ้ย
โอ้โห
แล้วนักเตะโอซา <laughs> ดูจาก speed การจับบอลแล้วไวกว่าแฮร์รี่เคนเยอะพอสมควร เมื่อกี้นะครับ
เฮ้ย
แล้วฟิลิปครับ เมสันเมาส์แล้วโรนัลโดเล่น จังหวะเดียวขึ้นมาจังหวะนี้เติมมาคลายวอลเกอร์จังหวะนี้ขึ้นมาทางขวาขาขวาวิ่งแล้วยังไง
แน่นแน่นแน่น
โอ้โห
จะคุ้มแผงค้าครับ
6 นาทีสุดท้ายครับ6 นาทีสุดท้ายคริสเตียโนโรนัลโดจาดอนซานโชครับ ต่อมาที่ดีแคลไลซ์ชอ ดีแคลไลซ์
<laughs>
ก็ยังเคาะอยู่ว่าก็ต้องค่อยๆเล่นแหละครับจังหวะนี้จะทำเร็วก็ไม่อยากเสียบอลกันทั้งคู่นะ
แน่นแน่นแน่น
อิตาลีก็รับเต็มที่ครับแล้วโยนมาจังหวะนี้ เฮ้ยแต่ว่านักเตะโอสัญชาติที่จริงอ่ะมันยิงมันไม่โอเคป่ะมันโกงนะพูดถึงอ่ะ
นักเตะโอสัญชาติ
จริงจริง
ไม่ได้อย่างนี้ต้องยิงคืนต้องให้ยิงคืนไม่ได้มันฟาวอ่ะ
มันไม่ได้เว้ยมันไม่ได้เตะกันเลย
ไม่นับไม่นับไม่นับ
มันนักเตะโอสัญชาติไม่ได้เอาเลี้ยงเอาคืนดิโรนลโดอานายไปดิ มันไม่ได้ครับตามกฎนี่คือความจริงที่จริงให้มาเล่นให้มาพักบอลได้แต่ว่ายิงเนี่ยไม่โอเคนะ
จริงจริงจริง
ถ้าเป็นพวกซีโร่อิโมบิเล่ยิงเมื่อกี้คือ 1-0 นะ
แค่นี้ไม่อ่านกฎการแข่งเลย
ไม่เอาแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนยิงเข้าไปแล้วเมื่อกี้
โอ้
ไม่พี่แล้วเมื่อกี้พี่ปล่อยเขายิงงั้นเลยเหรอวะพี่โจเขาคอร์สมางั้นทำไมมันง่ายอย่างวะ พี่ไม่คิดจะเซฟไม่อะไรเลยเหรอวะ
มันเปิดมาฟุกอะไรพี่ทำไงวะ
ร้องฟู
ก็ต้องบอกก่อนนะว่าคนภาคก็ไม่รู้นะว่าจะมีการเอาตัวนักเตะอย่างนี้ลงมานะครับเพราะฉะนั้นยิงจุดโทษนะเอาไปไว้
อันนี้คือนับหมดละอันนี้คือนับ
คนท้ายๆนะ
เอาไว้คนท้ายเลยนะ
คริสเตียโนโรนัลโดกับอาร์ไนนะเอาไว้ท้ายๆนะ
เอาพี่ว่าไว้คนแรกเลยเอาแล้วยิงออกป่ะเออเอาไว้คนแรกเลยป่ะแล้วยิงออกป่ะ
ก็ เออ มึงก็เอาไปไว้คนด้วยดิ
เอาไว้คนก่อนโกอ่ะก่อนโกอ่ะ
โอเคโอเคโอเคกลัวจะไม่ได้ยิงไงดิ
ท้ายเออ
นะครับเอาละฮะ เมสันเมาส์ครับ กลางลุกจากเชลซีฮะถอยถอยถอยยังไม่หยุดถอยฮะแล้วจังหวะนี้ยังไง เจอกับดอน แล้ว
เฮ้ย
คมไปครับลูกนี้ครับขึ้นนำครับอังกฤษครับ 1-0 ฮะจากลูกจุดโทษครับ ดอนนารุม่ายังไงแล้วชิป ดูทรงแล้วอย่างนี้
ง่ายไป
อังกฤษ
ง่ายไป
ได้เปรียบแล้วครับ 1-0 แล้วฮะตอนนี้ฮะ
อ่ะบอลลอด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 
เฮ้ยสเตอร์ลิงครับยิงนำเป็น 2-1 ฮะ ซีโร่อิโมบิเล่ด้วยขวาแล้วแปรขวาสวยๆครับพิกฟอร์ดจังหวะนี้
อ่ะ อ่ะ
รู้ใจว่าไง
อ่ะ
รู้แล้ว
บอลรอพี่ด้วยบอลรอพี่ด้วย
เฮ้ยอย่าโกงดิเฮ้ย โกงเนี่ย
ครึ่งเดียว
อย่า โอ้
นี่พี่ไม่ต้องบอกเซฟได้ละ
ไม่บอกอันนี้ไม่บอก
โอ้โห
บาเลล่าครับมาฮะไล่มาห่างครับ
อยู่คมเลย
แรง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 
เปล่ามึงหลอกกูเนี่ย
มันเตะมันยิงแรงแล้วนะเนี่ย
มันไม่มีแรง
มันแรงแล้วนะเว้ยที่ช่วยแล้วนะเนี่ย
โอ้
ผมหลอกไงผมยิงแรงจริงๆผมยิงเบาทำได้นะ
แต่ลูกนี้ต้องเข้าก่อนฮะเอางี้ดีกว่าพี่โจยิงไหนบอกเลย
ขวา
ใจเลย
ไม่ได้ขึ้นสวรรค์แล้ววันนี้ตัวลก
เอางี้ดีกว่าถ้าแน่จริงอ่ะเซฟบอกได้ยิงทางไหนแล้วบอกเป๊ะๆเลยแล้วดูว่าจะเซฟได้เปล่าเอาแบบเป๊ะๆเลย
เอาผมยิงทางขวา
อาขวาล่างขวาบน
ขวาบน
อาขวาบนรู้ดิว่าดอนเซฟได้เปล่า โอ้
โง่จังเลย
ผมพูดความจริงนะเนี่ย
ไม่แล้วทำไมพี่ไม่เหยียบไปก่อนล่ะเขาบอกขนาดนี้แล้วอ่ะ
เจ็บไปไหนวะ
ขนาดแบบบอกไปก่อนยังยิงเข้าอ่ะครับ
เจ็บไปไงวะ
ครับแล้ว บทสรุปครับอังกฤษของโค้ชเซฟครับเป็นแชมป์ฮะตบมือครับ ครับก็เป็นแชมป์ในเกมนะครับส่วนเรื่องจริงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูนะครับ
เชียร์โปรตุเกสแต่ตอนนี้น่าเชียร์อังกฤษมันอยู่ที่นะ
เชียร์โปรตุเกส
ต้องเป็นอังกฤษ
ตอนนั้น
พูดร้อนเลย
มันอยู่ที่ว่านะ
โปรตุเกสได้ไงวะ
ไม่อยู่ที่ว่านะก่อนแข่งเนี่ย เราอยู่ฝั่งไหนเราจะได้อยู่ฝั่งนี้
อันนี้หมายถึงแบบว่าสกอร์อ๋อนะลูกเข้าใจอยู่
อันนี้ สายนักลงทุน
นะครับก็ประมาณนี้นะส่วนเซฟน่าเชียร์อังกฤษอยู่แล้วล่ะนะครับ
เชียร์อังกฤษครับ
ผม ก็อังกฤษนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เรื่องจริงเนี่ยบอลที่เขาจะเตะกันเนี่ยใน วันรอบชิงนะครับจะ เป็นยังไงนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าคงตึงอ่ะน่าจะขอให้ต่อเวลาแล้วกันอยากดูสนุกสนุกอยากเชียร์สนุกก็จบ 1-1 นะอันนี้ทำนายสกอร์นะจบ 1-1 แล้วจุดโทษกันแล้วกัน ให้มันสุดไปเลย
นี่ผมทายเลยนะ
ลองทายดิ
อังกฤษชนะ1-0สเตอร์ลิงยิง
เคสเตอร์ลิง
แฮร์รี่เคน assist ให้ด้วยอะ
โอ้โหนะฮะแล้วพี่โจว่าไงพี่ถ้าเดาแบบว่าสกอร์
อังกฤษชนะลูกโทษ
อังกฤษชนะลูกโทษนะนั่นในเกมอ่ะ 0-0 เหรอ
0-0เลยเพราะว่าถ้าอังกฤษต่อก็จะ0-0
ไปเรื่อย นะครับก็เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนนะครับน้องๆด้วยนะครับ
อาจจะเกิด
นะครับประมาณนี้นะครับอังกฤษอิตาลีครับรอบชิงครับรอดูได้เลยแต่ว่าวันนี้บทลงโทษเนี่ยก็คือว่าต้องให้เซฟเนี่ยบอกความลับที่คิดว่า จะไม่มีใครรู้ของพี่โจนะฮะหรือว่าเรื่องตลกตลกก็ได้ไม่ต้องเชิงถึงความลับก็ได้เรื่องตลกตลกที่คิดว่าแบบ เวลาเขาทำแล้วมันมีอะไรตลกบ้างให้หนึ่งอย่างพอนะถึงแม้ว่าจะมีหลายอย่างก็ตามแค่ <laughs> อย่างเดียวพอนะครับอ่ะลองเลือกมาดิแบบอะไรพี่โจที่แบบฮาๆหรือว่าแบบว่า มันไม่ไหวว่าเห็นแล้วมันฮาหรือว่าเดี๋ยวแปะรูป <laughs> แปะรูปใต้คอมเมนต์ <laughs> เดี๋ยวส่งถ้าเกิดว่าถ้ามีรูปฮาๆเดี๋ยวส่งให้ทีมงานอีกทีนึงนะครับถ้าแบบว่าฮาๆหน่อยนะ เซฟมีไหม
เอาเอาจริงเหรอ
เอาจริงแบบว่าเรื่องเดียวพอเอาอย่าไปเล่นเขาแรงแล้วเราชนะจุดโทษเขา
เอาแบบเรื่องเดียวนะเรื่องเดียวนะ
เรื่องเดียวพอเรื่องเดียวพอ เอาอะไรวะ
ไอ้กรรมการมันลอยตัวเกินมาได้เต็มมาไม่เอา
ไม่เกี่ยวเอ้าก็
ผมนึกผมก็ขำแล้วผมยังไม่พูดเลยเนี่ย
เราพูดดิถ้าเกิดพี่ขำป่ะ
เอา ผมรู้ว่าพี่มีเยอะกว่าผมพี่ต้าอะ ผมให้สิทธิ์พี่เลยอะ
ผมอยากให้ติดตัวนี้มัน
เอาผมให้สิทธิ์เลย ผมแบบผมยังเป็นเด็กไงมันดูไม่ดีแต่พี่แบบ
ไม่มันก็ ผมเอาจริงพี่เขาไม่ค่อยมีหรอกพี่โจมไม่ได้เป็นอะไรคนที่ฮาขนาดนั้นเรื่องเดียว
เรื่องเดียวเรื่องเดียว เรื่องเดียวเรื่องเดียวอะ
ก็แบบเวลาแบบว่า ไม่บางทีเราไม่ตั้งใจถ่ายรูปเพราะว่าเราไปติดถ่ายรูปติดรูปเขาอะนะครับ มันดันเป็นรูปที่มันฮาได้อะ
เฮ้ยมึงเอารูปนี้ขึ้นกูโกรธ
ครับ <laughs> แต่ว่าไปหาเองรูปนี้ไปหาเองนะแต่ส่วนรูปอื่นๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้แปะไว้ตรงไลฟ์นะครับแต่ว่าคง
พี่บอกว่า
ฮาไม่ฮา
เองอาจจะแค่หาแต่ถ้าพี่สวนกลับเองจะบ้านแตก
<laughs> โอเคนะครับ
<laughs>
<laughs> งั้นวันนี้ประมาณ
นิ่งๆครับ
นี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะซวยเอาเองละทีนี้นะครับโอเควันนี้อังกฤษชนะไปนะครับ 1-0 ครับก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับในเกมใครอยากลองเล่นนะครับอยากลองอะไรก็ลองสมัครเล่นเองแล้วกันนะครับเรื่องของเกมก็รู้กันอยู่แล้วว่า FIFA Online4 เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีการแข่งขันประมาณเดือนหน้า
ก็เลยซีซั่น3
นะครับ ช่วงนี้ก็พักผ่อนอัดคลิปกันนั่งบอลดูบอลยูโรไป <laughs> ไม่มีทัวร์เล่น <laughs> บอกตรงเลยไม่มีอะไรเล่น นะครับโอเคนะขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับเอ็มชลบุรีมีข่าวสารให้ติดตามตลอดนะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์เพจพวกเราด้วยนะครับอัตตาเคิลนะครับดาลีคูเซฟนะครับยังไงเจอกันรายการถัดไปคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ครับ